คือเราแบบอยากเห็นแสงเหนือมากแต่ว่า ในชีวิตยังไม่เคยเห็นเลยนะไปเที่ยวมาเยอะๆแต่ว่านี่คือที่ที่เรายังแบบ
อืม
ยังไม่ได้ไปยังไม่มีโอกาสได้ซึมซับความรู้สึกนี้ คือเหมือนกับแบบแสงเหนือคนก็แบบรีวิวจนแบบเรารู้สึกว่าครั้งนึงต้องไปในชีวิตต้องไปให้ได้ต้องไปเจอให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย
อืม
แล้วพอบางคนเราเห็นบางคนไปแล้วมันวืดอ่ะมันไม่เจอแบบไปเฝ้า7วัน10วันก็ไม่เจอแต่พอกลับมาแล้วอ้าวเพื่อนบอกว่าเอ้ยฉันเจอตอนเธอกลับไปพอดีอะไรเงี้ยมีเราก็เฮ้ยมันเหมือนความรักเลยว่ะคือ
อืม อาๆๆๆๆ
มีคนแบบรีวิวให้เราเห็นเยอะแยะเช่นมีดู IG แล้วคนจับมือกันกอดคอไปเที่ยวทะเลไปอะไรกินข้าวด้วยกันร้านดีๆอย่างเงี้ยเราอยากมีบ้างอยากไปตามล่าหาแบบรักแท้บ้างแต่พอฉันออกแบบไปตามหาบ้างอ่ะทำไมเราไม่เจอแบบคนอื่นสักทีวะอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยแบบ คล้ายๆกันว่ะว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่ารักแท้เราเชื่อมันมีอยู่จริงเหมือนกับแสงเหนือนี่แหละแต่ว่า
อืม
มันต้องรอวันที่ดวงมันสมพงษ์กับเรานิดนึงอ่ะ
อืม
รอวันที่ฟ้าเปิดรอวันที่ค่าแสงมันเพียงพอ
อืม
แล้วการอดทนรอคอยครั้งนั้นของเรามันจะแบบคุ้มค่ามาก
คุ้มค่า
ที่คุณจะได้เห็นความสวยงามของแสงนี้อยู่แบบรอบๆตัวเราเหมือนรักแท้แต่ในระหว่างทาง มันอาจจะเหงานะมันอาจจะมืดมันอาจจะแบบ เหน็บหนาว
อา
แต่ถ้าคุณแบบอดทนเฝ้ารอผ่านไปได้ มันก็จะคุ้มค่าการรอคอย
อ
เข้าเมืองตาเร็ว
ืม
ถือว่าเป็นการ